ตอนนี้สล็อตผมมาอยู่กับผมเลยครับ นี่ครับผม Fuck you โอ้ยกินเดี๋ยวเองครับ โอเคไหมโอเคแล้วผม แต่เอาผมชื่อว่า ฟูใช้ราชีคำรูน ใช่ครับ ครับ เขาจะรู้ไหม มันเป็นของลูกชายนะ แต่ว่าผมไม่พากหน่อย ใช่ครับ ผมไม่พาก เออ มึงไม่พาก ใช่ครับ ใช่จริง ใช่ครับ ฉันจะพากมึงนี่ มาครับ ล้อเล่น ไอ้ใครดูใครที่กดตามเยอะๆด้วยครับผม ไม่กดไลค์พวกผมจะแบนคนอื่นหมดเลย ถ้าเข้าใจผมไม่เข้าใจครูจะไปหา จะไปเชือดคอตอน ตอนที่สามเลย กดไลค์เยอะๆครูจะจะโชว์ นิ้วชี้หาบ้านนายเลย ถ้านายนั้นไม่อยู่บ้านไหนที่หนึ่ง นะอีฟักอยู่ บ้านไอ้ควายเหี้ย โอ้ยอะไรวะสล็อตเลยไหม อะไรครับอะไรครับครูไม่พากปากพูดเอง แต่ผมพูดเนี่ยพูดนั้น
คุณสมรักเลยค่ะ โทรหากันตลอด
คลิปหน้าของมันทำพูดว่า เฮ้ยทำได้บ้างบอกว่า เออดีดิ ทำไมเหรอ
และรับรองว่า
ผมว่า
เจอตลกคนที่เล่นทุกบทบาทคือตลกมากเล่นได้ยังไงทุกบทบาท
เออผม ใครเคยดูเยอะขอจะจดไลค์คนอื่นไอ้คนอื่นดูเยอะๆเลย ปิดคลิปไว้หนึ่ง เอาอะไรให้ที่มนุษย์ รอดอย่านะเออ เออ